สวัสดีครับทุกคน นะฮะ วันนี้ฝนไม่ตก แต่ว่าไลฟ์ในรถ มาแบบปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บไลฟ์ มาสร้างคอนเทนต์เงี้ยเหรอ ครึ่งชั่วโมงพอวันนี้ อยู่คอนโดนี่แหละ แต่เพิ่งถึง แอปว่าฝนตก อยู่ในคอนเสิร์ตก็ออกมาสิครับ ได้ไปกินขนมร้านอินอินยังยังไม่ได้ไปเลยครับเนี่ย ยังไม่มีเวลาไปเลยอะ เมื่อไหร่จะมีละคร น่าจะ เดือนหน้ามั้งครับ อย่าให้เลือกทำไมมีอะไร ไปติ่งใครอยู่ ฮะ ไปติ่งใครอยู่ ไปตามใครอยู่จ๊ะ โอ้ นี่มีเต้ตีหรือเปล่านะ ใช่ไหม มีเต้ตีเหรอ ไลฟ์ของเต้ตีปะ ไม่รู้ ไลฟ์ของเต้ตีแน่เลย Hi my international fan How are you guys อยู่กับเต้ตีก็อยู่กับเต้ตีไป ไม่เป็นไร แล้วแต่ Hi my Mexico friend Peru Brazil อืม อินโดนีเซีย ไทยแลนด์ เอ่อ ฟิลิปปินส์ Hi Hi พี่ยูโดกินข้าววันละกี่เม็ดคะ เอ๊ะ คนหรือหมานะ ไส้อั่วอร่อย อร่อยครับอร่อย อร่อยเลย อร่อย ขอบคุณมากครับที่ส่งมาให้ นะฮะทุกคน Hi ไต้หวัน เวียดนาม โย ปิดกองเทวดาพรุ่งนี้แล้วอยากให้มีต่ออีกสักยี่สิบคิว บอกพี่กิเลยครับ ซีซั่นสองแล้วกัน ซีซั่นนี้น่าจะไม่ทันละ เพิ่มคิวนะ Hi แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอมาดูไลฟ์ได้หรือเปล่า หรือเธอจะดูคอนเสิร์ตเตตี <laughs> อาร์เจนตินา yeah hello hello วันนี้กินข้าวกับอะไรทำไมหล่อจัง จริงๆวันนี้กินแค่มื้อเดียวเองนะ มื้อกลางวัน มื้อเย็นเนี่ยไม่ได้กินเลย อิ่มอยู่เลย ยังไม่ได้กินเลยครับ วันนี้ไม่กินละ มื้อเย็นไม่กินละ Hi Cambodia fan sorry มีแซะ ใครแซะ ใครจะกล้าแซะ บ้าหรือเปล่า สวัสดีเอลิ ให้กำลังใจนะ สู้ๆนะ หน้าแอบเหมือนน้องพายเหรอ น้องพายเขาจะดีใจไหมอะที่ผมหน้าเหมือนเขาอะ ทำอะไรออนไลฟ์อยู่ครับ จะโดนจะโดนทุบไหมคณินโอม พรุ่งนี้สู้ๆนะฮะ อีกสามวันเราก็ปิด ปิดกล้องกันละ ไส้อั่วอร่อยครับ อร่อย ได้กินกาแฟด้วยวันนั้น อร่อย อร่อย Hi my Philippine fans ยังไม่ได้หัวเราะเลยวันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ไปแล้วครับ มาแป๊บเดียว มาแวบๆมาแวบๆทานเค้กวันเกิด อุ้ย ช่วงนี้ไดเอทอะสิ ฟลุกนะทัช ถ่ายเสร็จแล้วเหรอฮะคุณถ่ายเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่สี่ทุ่มเลยนะคุณถ่ายเสร็จแล้วเหรอชาโดว์ของคุณ แม่เราบอกว่าพี่หล่อมากโอ้ยขอบคุณมากครับ เนี่ยน้องเขาเข้ามาแล้วนะ น้องเข้ามาแล้ว แต่ไม่รู้ออกไปยัง เฮ้ยเขายังอยู่ สวัสดีจากสวรรค์ <laughs> โอ้ยช่างกล้า สวัสดีจากสวรรค์วะ สวัสดีจากสวรรค์วะ สวัสดีจากสวรรค์ ลองชวนดูเป็นน้องๆเขา เขาถ่ายชาโดว์อยู่ แต่เข้ามานี่ฮาเลยนะ คุณไม่ถ่ายเหรอ
อยู่บ้านแล้ว
เออไม่ถ่ายเสร็จแล้วว่ะ
อะไรนะครับถ่ายเสร็จแล้วดูเบลขีด
ถ่ายเสร็จแล้ว เอาเสร็จเร็วเหรอ
เสร็จเร็วครับ
โอ้ยพอพอพอฟุกเข้า
เขินจังเลย
โอ้ยพอฟุกเข้าก็คือคนเข้าเต็มเลยว่ะ อุ้ยไม่เคยไลฟ์ขึ้นถึงพันกว่าเลยอ่ะฟุก
นี่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาจะเข้าแวะมาแซวเล่นเฉย
นี่คืออาบน้ำแล้วเหรอ
ๆยังครับกำลังจะขึ้นบ้านแล้วอาบน้ำแล้ว
อืมดูเป็นหนอนหนังสือนะโอ้ยหนังสือเต็มเลย
เนี่ยแหละเป็นมุมเอาไว้ถ่ายรูป
เอาไว้หลอกเอาไว้หลอกคนอื่น
<laughs> เอาไว้ถ่ายรูป
ว่าเราอ่านหนังสือ ไหนไหนเอาน้องๆมาโชว์ซิไหนเอาน้องๆมาโชว์ซิ
น้องๆอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนขึ้นมาข้างบนแล้ว
เอานี่เอา เอาแล้วเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำ
อยู่ห้องอยู่ชั้นสามแต่ว่าอยู่ชั้นสอง
อ๋อ อ๋อเอาไว้หลอกคนว่าเรา เป็นมุมถ่ายรูปของเรา
มุมถ่ายรูป
อืม
<sighs> อันนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในรถ
อ่ะ <laughs> เป็นอะไรเนี่ยทำไม space ก็ space ในรถ
ชอบชอบ
ไลฟ์ก็ไลฟ์ในรถ
ชอบไลฟ์ในรถชอบ space ในรถขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจะจะไปทำอย่างอื่นไง ก็เหมือนกันน่ะแหละยังไม่อยากขึ้นห้อง
อ๋อ อ๋ออันนี้อยู่บ้านเหรอ
เออ อยู่คอนโดใช่ใช่ใช่
ไม่ยอมยังไม่ยอมเข้าห้องยังไม่ยอมเข้าห้อง
ยังไม่เอาเข้าห้องเดี๋ยวค่อยเข้า
อ๋อ
แอปแอปว่าฝนตก
อุ้ยสวัสดีแม่เจมส์นะแม่เจมส์ก็เข้ามา
ไม่เจอเขามาดูเหรอ
แม่เจมส์เข้ามาดูอยู่
อ้าวพี่มอสมาพี่มอสมาแล้วพี่มอสมา
พี่มอสก็มา พี่โน้ตก็มาพี่โน้ตเพิ่งกลับออกจากบ้านไปเมื่อกี้
พี่มอส เอาเหรอพี่พี่โน้ตน่าจะถึงบ้านเหรอมั้ง
พี่โน้ตน่าจะเพิ่งถึงบ้าน
เออ นอนในรถไปเลยอุ้ยไม่ได้สิ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เออพรุ่งนี้แต่เช้าอีกนี่จะเตรียมขึ้นไปนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
พรุ่งนี้น้องไม่เช้านี่เช้าเหรอ
โอ้โหตั้งแต่ซีนแรกนะพี่นะ
อ๋อเช้า แล้วก่อนนะซีนแรกเป็นอะไรวะ
เออลืมเลยลืมดูบทยังไม่ได้ดูบท
ซีนแรกซีนไหนนะ ซีนแรกซีนไหนนะ ซีนแรก
ซีนแรกซีนแรกน้องคนเดียว
อ๋อโอเค เอาเหรอแล้วทำไมเขาให้พี่ไปเจ็ดโมงอ่ะ
เอาให้ แป๊บเดียวเล่นแป๊บเดียวสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
โอ้โหเล่นแบบเดียวเฉยก็เสร็จแล้ว จะรอดู
อ่ะพี่มอสไม่มาเหรอครับพรุ่งนี้
เอาพี่บอยมาเหรอครับพรุ่งนี้ พี่ไปสายสายอ๋อ
อ๋อ โอเค
อ๋อโอเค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  ดูดีโลโลแบบว่าโลไม่ไกลเขาก็จะไปหาเรา
<laughs> ดีแล้วแหละไม่ไกล
แต่ก็ก็ก็ไกลเราอยู่เหมือนกันนะทั้งจริงๆแล้วอ่ะ
ไกล นิดนึง
ก็ก็ไกลอยู่นะ
แต่ก็ใกล้เข้ามานิดหน่อย
ก็ไกลอยู่ อืมก็ใกล้กับเมื่อวาน
ใช่ครับ
อืม Can't wait for the new show วันนี้ดราม่าปะ
ไม่ดราม่าครับซีนชิวๆใช่
วันนี้ชิล อืม อืมอืม พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้อ๋อพรุ่ง
ชิว
พรุ่งนี้ก็ก็ไม่ได้ก็ก็ก็ ไม่รู้ชิไม่น่าชิลสำหรับพี่เท่าไหร่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็หนักหนักหน่วงกันทุกคน
พรุ่งนี้ไม่ชิลสำหรับพี่
ใช่ครับ
แต่พรุ่งนี้น้องก็ต้องมีโชว์โชว์ของ
ช่วยของอีกแล้วเหรอ
ตอนคืน โชว์สเต็ป
ทำไม่เป็น
ไม่ไม่ถนัดเลย
ขอไปเตรียมใจก่อนนะ
ไม่ถนัดเลย เคเคไปอาบน้ำนอนปะปะปะ
ครับเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ครับบาย
บายบายฝันดีกู๊ดไนท์
ฝันดีครับฝันดีครับ
ครับ
See you tomorrow
บาย
แล้วคอยดูนะฮะจากพันกว่า มันก็จะหายไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็จะเหลือหลักร้อยนิดๆในเวลารวดเร็ว ไว้เดี๋ยวจะชวนน้องมาไลฟ์บ่อยๆถ้าแบบปิดกล้องไปแล้วอะไรเงี้ย ดูน้องเขาจะมาไลฟ์กับเราหรือเปล่านะ เออ ก็ยังไงก็ฝากฝากซีรีส์ภารกิจนายเทวดาด้วยแล้วกันนะฮะก็ก็ น่าได้ดูต้นปีหน้า ตอนนี้ก็คือเหลือคิวสุดท้ายวันพรุ่งนี้แหละก็ อยู่ในช่วงเดี๋ยวจะอยู่ในช่วงตัดต่อช่วงเอ่อรอลง เอ่อสตรีมมิ่งหรืออะไรเงี้ยครับก็ก็รอรอดูนะฮะฝากด้วยฝากด้วยฝากเทวดาคุณหมอด้วยฮะ รับรองว่าสนุกแน่นอน นะครับ เสียงน้องฟลุก bye bye ฝันดี good night น่ารักจัดเลย ตามนั้นครับตามนั้นตามนั้น นะฮะ น้องก็น่ารักน่ารัก ในคนที่ทำให้กองมีสีสันนะฮะก็ดีสนุกดีสนุกดีถ่ายกับน้องสนุกดีครับ แล้วก็ เป็นกองที่ happy ทำงาน happy นะฮะก็แต่ว่านักแสดง happy นะแต่ไม่รู้ทีมงาน happy หรือเปล่า ผู้จัดไม่รู้เครียดหรือยังอะไรเงี้ยผู้กำกับเครียดหรือเปล่าเราไม่รู้เลย ละครกับน้องพายดูเมื่อไหร่คะเอ่อ น่าจะต้นปีหน้าครับ รอพี่ยูไปถ่าย vlog กับน้องนะคะรอเขาชวนครับจริงๆผมช่วงนี้ผมก็หลวมๆแล้วก็ไม่ค่อยมีถ่ายอะไรเท่าไหร่แหละก็ ว่างๆแต่น้องถ่ายเยอะอะน้องถ่ายสามเรื่องอ่ะเหลือปิดไปเรื่องหนึ่งเหลือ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 สองเรื่องเนาะก็ แน่นๆซีซั่นสองเลยเหรอไม่ใช่เราไงเราหมายถึงว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบสร้างอ่ะเราต้องให้ผู้จัดเป็นคนบอก บอกว่า ว่า จะมีหรือเปล่านะฮะพรุ่งนี้ครบไหมเหรอพรุ่งนี้น่าจะน่าจะน่าจะไม่มี น่าจะ ไม่มี น่าจะมีแค่ คือพรุ่งนี้คนเยอะแต่ว่าไม่รู้มีมีน้อง น้องพลกับพี่พี่ไนกี้น่าจะไม่มีแล้วพี่ไนกี้น่าจะบิดตัวไปแล้วครับ แต่น้องพลผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามีหรือเปล่าเนาะ ไม่ไม่ชัวร์แฮะ แต่ผมกับฟุกก็ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงถึงสุดท้ายแล้วครับ ขอพี่กี่คิวคือคิวเพิ่มอ่ะไม่ไม่ได้แล้วแหละคือมันถ่ายพรุ่งนี้คิวสุดท้ายแหละยังไงก็สุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้นะ สำหรับเออซีซั่นนี้ไม่รู้ว่าจะมีซีซั่นต่อไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ แต่ว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับ เร็วมากคือไม่คิดว่าจะถ่ายเร็วขนาดนี้เหมือนกันเพราะว่า ซีรีส์เนาะมันก็ใช้เวลาประมาณนี้แหละ สิบห้าคิวสิบหกคิวไม่เกิน บางทีนี่รู้สึกว่าอาจจะใช้คิวเยอะสำหรับซีรีส์ด้วย เห็นพี่โน้ตบอกว่าปกติซีรีส์ก็สิบเอ็ด สิบสองคิว แต่ว่าอันนี้มันมีแบบทางการแพทย์มีอะไรเยอะมีมีแบบมีผีมีอะไรเงี้ยมันก็เลยถ่ายยาก นะฮะมันก็เลยใช้เวลานิดนึงบางทีมันวันแรกๆก็อาจจะถ่ายได้ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย มันก็เลยมีแบบคิวเพิ่มเข้ามา ก็ตามนั้นครับลุ้นกันต่อไปว่าจะมีอีเวนต์มีอะไรให้ไหมหรือว่าจะมีซีซั่นสองหรือเปล่าก็ต้องลองติดตามต่อไปนะครับแต่ว่าอย่างแรกๆเลยเอาซีซั่นนี้ก่อน ถ่ายเสร็จแล้วก็รอดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงกระแสมันจะเป็นไงผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนั่นแหละครับก็ ก็ก็ก็ หวังว่าจะชอบกันดีกว่าหวังว่าจะชอบกัน นะฮะพวกเราก็ทำกันเต็มที่ทุกฝ่าย บรรยากาศกองสนุกมากขอบคุณมากชื่อซีรีส์ซีรีส์ชื่อ Make a Wish ภารกิจนายเทวดาครับซึ่ง กำลังจะจะจบแล้วหมายถึงว่าถ่ายทำจะเสร็จแล้วฮะก็ ผมมีผมมีน้องฟลุกนะฮะมีน้องพลแล้วก็มีพี่ไนกี้เนาะแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นๆที่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ หมออายุรกรรมท่านหนึ่ง นะฮะที่ที่มีความมีสัมผัสพิเศษ แล้วเราก็ได้เจอกับเทวดาอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยเป็นแฟนตาซี comedy นะฮะดราม่า ไม่มีบู หรือเปล่าวะ ไม่มีหรอก นะฮะแล้วก็เป็นซีรีส์ของเป็นนิยายของหมอแซมนะฮะก็ก็ถ้าใครชอบชอบนิยายของหมอแซม จากเรื่อง ที่อาร์ชเนาะเท่าที่ผมรู้นะ <laughs> เออเออที่ผมจำได้ที่อาร์ชแล้วก็อะไรพวกนี้ก็ถ้าใครชอบที่เป็นทางการแพทย์แบบว่าค่อนข้างจริงจังแบบสมจริงก็แนะนำฮะเพราะว่าซีนทางการแพทย์ของเราก็ ค่อนข้างเอ่อพยายามทำให้เป๊ะที่สุด เท่าที่จะเป๊ะได้ นะฮะ ก็ก็ก็ฝากด้วย ถ้าอยากจะดูพี่บูไปดูป่านางเสือครับนั่นบูทั้งเรื่องนะฮะ <laughs> ถ่ายทั้งบูทั้งเรื่องเป็นทนายแต่บูทั้งเรื่องนะฮะป่านางเสือก็น่าจะ ป่านางเสือก็จะปิดกล้องวันอังคารนี้แหละก็ ก็ก็ ไม่ให้ปิดกล้องวันอังคารปิดกล้องวันพุธแต่ผมมาปิดวันอังคารผมมีคิวสุดท้ายวันอังคารก็ นั่นไหนชมเร็วๆนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะก็น่าจะเป็นเดือนหน้าแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะฮะ ครับ เจอเลือดเยอะไหม เจอเลือดเยอะไหมเจอเลือดเยอะไหม ไม่มากครับ ไม่มาก คือ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีมีซีนทางการแพทย์เยอะเท่า เท่าที่อาจเพราะที่อาจส่วนใหญ่เล่าเรื่องก็คือเล่าเรื่องในห้อง อี อาร์ เนาะแต่ของเราจะไปหลายๆที่ มีมี part ทางการแพทย์บ้าง ไม่บ้างหรอกก็มีแหละ แต่ว่าดำเนินเรื่องส่วนใหญ่ก็จะแบบไปที่อื่นอะไรเงี้ยครับ ที่เล่นกับตูนชื่อเรื่องอะไรคะชื่อเรื่องเพราะรักครับอันนั้นปิดกล้องไปแล้วครับช่วงนี้อยู่ในช่วงการตัดต่อเป็น post production นะฮะก็ น่าจะได้รับชมต้นปีหน้าอันนั้นก็เป็นหมอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลงลึกมากเท่าไหร่เป็นแค่หมอเป็นเป็นหมอครับแต่ว่าไม่ได้ลงลึก มีเจอสัมผัสพิเศษ ในกองบ้างไหมคะ ไม่ ส่วนตัวผมไม่เจอ แบบไม่ได้เห็นแต่แต่แต่ก็มีความรู้สึกบ้างนิดหน่อยไม่ได้มีอะไรครับ ปั่นเป็ด เมื่อวานใครปั่นปั่นทั้งคู่ฮะ พรุ่งนี้ปิดกล้องแล้วครับ หมอขาอยากเป็นโรคหัวใจอุ้ย พี่ Judo อัปเดตผลงานหน่อยนะคะมีอะไรบ้างก็คือ มีเพราะรักที่ปิดกล้องไปแล้วเนาะรอ on air ปีต้นปีหน้า เอ่อ ป่านางเสือที่กำลังจะปิดแล้วก็น่าจะ on air ภายในปีนี้ Make a Wish ภารกิจในเทวดาที่เป็นซีรีส์คู่กับน้องฟลุกนะครับก็น่าจะ on air ช่วงต้นปีหน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ซึ่งอยู่ในช่วงการถ่ายทำครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนแล้วก็จะ on ช่วงไหนยังไม่มีกำหนดครับ มีผีเหรอ ก็ ก็ก็นิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้เป็นผี น่ากลัว เป็นผีติดตลก <laughs> ก็เนาะเราเราเป็นเป็นหมอที่มีสัมผัสพิเศษเนาะแล้วเราเจอเทวดาถ้าเจอเทวดาได้อะมันก็น่าจะเห็นผีนึกออกปะ ตามตามตามชื่อเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ป่าหนังสือปิดกล้องเมื่อไหร่วันวันที่จริงปิดวันสุดท้ายวันพุธนี้ครับ นะฮะ แล้วชีวิตจริงมีสัมผัสที่หกไหมไม่มีครับไม่ได้มีแบบเห็นไม่ได้มีแบบอะไรแต่ว่ามีมันรู้สึกนิดๆหน่อยๆรูปน้องฟุกเมื่อวานใครถ่ายให้น้องครับรูปน้องฟุกรูปน้องฟุกเดี่ยวเหรอครับเป็นทีมงานถ่ายครับ ผมน่าจะอยู่ในห้องช่วงนั้น นะฮะ ผมไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ผมถ่ายเช้าเนาะ ก็ ก็ ก็ตามนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาไลฟ์กันนะฮะเผื่อชวนน้องไลฟ์มาด้วย นะฮะ ในรถครับใช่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  ท่านนี้วันนี้ท่านปีนี้ท่านดูเรื่องไหนของพี่โดเอ่อ น่าจะป่านางเสือครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายนะ ฝันดีฮะ